โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่อูอยู่วัดโลกโมลีนะ นี่นะคะพี่อูก็จะถ่ายบรรยากาศนะคะ รอบๆวัดโลกโมลีนะ ซึ่งวันนี้พี่อูมาวันธรรมดาค่ะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะนะ คือวัดสถานที่จริงๆสวยมากเลย แก้ปีชงเสริมดวงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือซื้อเทียน ก็เลือกตามที่เราต้องการอธิษฐานนะ คือเขามีเยอะนะ มีทั้งความรักเรื่องเรียนเรื่องอะไรพี่อูก็เน้นเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภมานะคะ ก็แท่งละ100พี่อูก็เอามา2แท่งแล้วก็เดินเข้ามาในวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะหลังจากไหว้พระที่โบสถ์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาไหว้ขอพรพระแม่จิรประภาเทวีนะคะ ซึ่งจะใช้ธูป2แล้วก็เทียน1แล้วก็ดอกไม้1พานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามากราบไหว้พระแม่จิรประภาเทวีก่อนนะคะ ตอนนี้คนเยอะอยู่ <laughs> เดี๋ยว ต่อคิว แล้วเดี๋ยวถึงจะไปจุดเทียนนะ โอเค ที่ไหว้พระแม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว ขั้นตอนตรงนี้ก็คือเขียนชื่อนามสกุลที่แท่งเทียนนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะคือก็จะมาจุดเทียน ของ สองอัน อันนี้กระดาษของพี่อูที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นราชาโชคแล้วก็เศรษฐีนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ ด้านหน้าที่การงานค่ะ แล้วก็ ราชาโชคด้านหน้าที่การงานเงินทองอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เขา อธิษฐานนะ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะคะ สาธุ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากไหว้พระกันเสร็จนะคะ ก็มาทานมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารตามสั่งอะค่ะ อันนี้เป็นเมนูราดหน้าแล้วก็เดี๋ยวมาชิมราดหน้ากันก่อน <laughs> ร้านตรงนี้อยู่ตรง หลังมช.ค่ะ หลัง แถวแถวสุกี้ช้างเผือกหลังมช.ค่ะ เดินเข้าซอยมา ย่าเอาขนมป้อนน้องหมาด้วยไหม เอาแก้ว มันสั่ง โอ๊ย เอ้ยน่ารักเอออ่ะโอเคโอเค น่ารักจังเลย ตัวเนี้ยไอ้ย่าขอมือดิขอมือ ตัวไหนจะกินอ่ะอันนี้กินยังไอ้ย่าตัวไหน อ่ะใจไหนเนี่ย ขอมือก่อนขอมือ ขอมือก่อนโอ้น่ารักมาก อ่ะ นี่ ไอ้ย่าให้ข้างในบ้างดิเขาชะเง้อกันน่ะมานี่มานี่ น่ารักโอ้ยดูว่าใหญ่เลยอ่ะ โอ้อ่ะ
เราได้เยอะแล้วอ่ะ
ไอ้ย่าให้ตัวอื่นมั่ง ตัวนี้น่าสงสารน่ะ นี่ก็ว่ายเก่งจังเลย โอ้ย อ่ะ เอ้ย ตัวนี้น่าสงสารนะนี่ เนี่ยสีดำเนี่ยย่าดูหน้ามันนี่ ไม่เอาไอ้ยารอตัวนี้ไปก่อน ยารอตัวนี้ไปก่อนเอานู่นไปเอานู่น ไม่ใช่ เออ
I'll take it with me.
น่ารักทุกตัวเลยค่ะ ดูดิ ไอ้ไม่ขู่กันสิลูกเอ้ยไงไม่ขู่กันสิจ้า
Try it.
เดี๋ยวลุมพี่เอย่ากัน เอ้ย น่ารัก <laughs> น่ารักจังเลย ตัวนี้